สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่สามสิบธันวาคม ไปปลายปีนะครับ ช่วงสายๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องวิถีคนบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้สาระดีๆที่จะนำเสนอให้ทุกคนได้ทราบก็คือ การทำไผ่นอกฤดู การทำหน่อไม้นะครับ อยู่ที่สวน จะปลูกไว้เฉพาะกินนะครับ ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบกอ สิบสี่ สิบห้ากอ ในการทำหน่อนอกฤดูเนี่ย ประมาณเดือน พฤศจิกา นะครับ พฤศจิกา ตุลาพฤศจิกาเนี่ย มันจะเริ่มเข้าหน้าหนาว ต้นหน่อไม้ก็จะพักตัวนะครับ หน่อหมดละ หน่อตามฤดูฝนเนี่ยเริ่มหมดนะครับ ลักษณะต้นที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่คือต้นไผ่ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ การทำหน่อนอกฤดูเนี่ย เราจะต้องแต่ง ตัดต้นที่แก่นะครับ ต้นที่แก่ต้นที่ ยอดไม่สมบูรณ์ ต้นที่มีอายุสองปีขึ้นไป เหลือเฉพาะต้น หนุ่มๆนะครับ ที่มีอายุประมาณหนึ่งปี ไม่เกินสองปี แต่บางกรณีที่ต้นเขา ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถไว้ต้นเก่าๆ ที่มีอายุหลายปีไว้สักต้นสองต้นได้ ไม่เป็นไร ในการแต่งกอนะครับ เราก็จะแต่งลักษณะนี้ นี่ครับ อันนี้คือตอของต้นที่เราแต่งออกนะครับ นี่ ก็จะทำให้ระยะห่างต้นพอดีนะครับ เหลือไว้ ไม่เกินหกลำ หกต้นนะครับ ต้นไผ่ เหลือไว้ไม่เกินหกต้น หลังจากที่ เราตัดแต่ง ต้นแก่ออกไปแล้วเนี่ย เราก็จะเอาปุ๋ยขี้วัวนะครับ ปุ๋ยคอก มูลวัว ขี้แกบไก่หรือจะเป็นขี้ไก่ฟางข้าวอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นปุ๋ยคอก ก้อนเห็ดเก่าอะไรประมาณเนี้ย เอามาสุมไว้ รอบโคน แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้รดน้ำให้ชุ่ม ทุกวันได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าวางระบบน้ำได้ใช้ระบบสปริงเกอร์ก็ยิ่งดี เราก็จะรดไปทุกวันนะครับ รดทุกวันหรือไม่วันเว้นวัน ก็ดูตามสภาพดิน หลังจากนั้นนะครับ ประมาณ เดือนประมาณสิ้นปี ใบเก่าๆพวกนี้ก็จะหล่นลง เขาก็จะหล่นลงหมดเลยนะครับ ก็จะเหลือแต่กิ่ง แล้วก็จะแตกใบ พออากาศเริ่มร้อนเนี่ย ประมาณเดือนมกรา มกรากุมภาอากาศเริ่มเปลี่ยนร้อนๆ เขาก็จะเริ่มแตกหน่อขึ้นมาให้เราได้รับประทานนะครับ หลังจากช่วง นี้เป็นต้นไปนะครับ อีกประมาณสักหนึ่งเดือน เราก็จะใส่ปุ๋ยยูเรีย ต้นละครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโลกรัม แล้วก็ให้น้ำ เอาฟางมาคุมโคน รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รับรองว่าไม่เกิน เดือนมกราคม หรือไม่ก็ เผลอๆถ้าอากาศ ไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คืออากาศไม่หนาวเท่าไหร่นะ ประมาณสิ้นปีก็จะมีหน่อให้เราได้รับประทานนะครับ สำหรับที่สวนนะครับ ก็ปลูกไว้ไม่เยอะครับ ปลูกไว้กิน ก็ได้ขายนะ ได้ขายเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ได้ขายเยอะเท่าไหร่ พอได้กินไม่ได้ซื้อเขา จะปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ